สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง ไอ ดี สายฟรีนะครับว่าสายฟรีอยู่ได้ไหมโดยที่ผมเนี่ยจะเอา ไอ ดี รองของผมซึ่งเพิ่งเริ่มเล่นใช้คำว่าเพิ่งไม่ได้ละต้องเรียกว่าเริ่มเล่นตอนตู้ครบรอบหนึ่งปีไม่ใช่สองปีนะตู้ครบรอบหนึ่งปีก็คือลูกพี่หมวกแดงนะครับผมว่าฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผ่านมาแล้วหนึ่งปีเนี่ย ไอ ดี เติบโตขนาดไหนถ้าสมมุติว่าคุณไม่เติมเลยสักบาทนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับสายฟรีที่เล่นเกม NIKKE นะครับผม อ่ะก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากเพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับที่ผมเล่น ไอ ดี นี้มานะครับเป็น ไอ ดี รองนะครับแล้วก็ไม่เติมเลยสักบาทเดียวนะครับผมจุติมาโดยที่มีลูกพี่หมวกแดงนะครับแล้วก็ตอนนั้นเขาแจกอ่าสโนไวท์ไวไร้เดียงสานะครับซึ่งก็จะแจกให้สามดาวประเด็นเรื่องสามดาวเนี่ยจะมาพูดในเรื่องของการผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยก็จะค่อนข้างติดปัญหากันนะครับผมซึ่งถ้าคุณเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนครบรอบสองปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเขาจะแจกราพันเซลสิริวิสุทธ์ให้คุณนะครับผมสามดาวแต่ตอนนี้คือยังแจกสองดาวอยู่ดาวสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆค่อยมาปลดตอนเนื้อเรื่องโหมด hard ของบทที่สองเปิดนะครับก็คือเปิดวันพฤหัสนี้แหละเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นคุณก็จะได้ราพันเซลสิริวิสุทธ์สามดาวนะครับผมอันนี้พูดเสริมให้นะครับในกล่องเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เลยคุณอย่าเลือกสโนไวท์ไวไร้เดียงสานะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับผมยกเว้นว่าคุณไม่สนใจเรื่องติดกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบคุณไกเฮียนกระหือรืออยากจะมีน้องไว้หนึ่งตัวอันนี้ก็สุดแล้วแต่อันนี้ผมเตือนแล้วนะให้คุณทำการโฟกัสตัวละครให้ปลดสามดาวก่อนหนึ่งตัวซึ่งเขาแจกฟรีๆแน่นอนหนึ่งตัวก็คือราพันเซลสิริวิสุทธ์คุณสามารถทำสามดาวได้แต่คุณต้องไม่เลือกสโนไวท์ไวไร้เดียงสานะอันนี้ย้ำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพื่อผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งไอดีรองของผมเนี่ยใช้เวลาแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับก็สามารถปลดกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบได้แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยไอดีรองของผมเนี่ยต้องเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีนะมีนักเรียนมาติดแล้วก็มียายมาอุปถัมภ์นะครับผมก็คือผมได้นากะค่อนข้างไวนะครับผมมาตั้งแต่เลเวลร้อยต้นๆละผมใช้นากะคู่กับตัวละครเบิร์ดหนึ่งที่สามารถลด cooldown ได้ซึ่งตอนนั้นยายยังไม่จุตินะแต่ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวยายก็จุติละสิ่งที่ต้องการจะพูดก็คือถ้าคุณมีตัวละครลด cooldown ได้หนึ่งตัว คุณใช้ไปเลยครับ มันจัดทีมง่ายมากๆสำหรับ NIKKE ตอนต้นเกม เพราะว่าอะไร เพราะว่า ดี พี เอส เป็นคนแบกครับ ก็คือลูกพี่หมวกแดง ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้จะมีตู้ซินเป็นตู้แบกนะครับผมสำหรับตู้ครบรอบ สอง ปี แต่ถามว่าแบกเท่าลูกพี่หมวกแดงไหมก็ไม่นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าก็ยังพอที่จะแบกเพื่อนๆไปจนถึงช่วงกลางเกมได้เหมือนกันนะครับสำหรับซินเดอเรลล่านะ NIKKE เนี่ยเป็นเกมที่ถ้าพูดถึงคอนเทนต์ผ่านด่านเนี่ยถ้าคุณมี sup ลด cooldown ได้และมี buffer ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากนี้คือ ดี พี เอส ครับผม ดี พี เอส จะเป็นคนแบกเราครับผม เราใช้ damage ในการผ่านด่าน เราไม่สามารถใช้แท้งในการผ่านด่านได้ เพราะว่าเวลาคุณเล่นฝืนเนี่ยแท้งมันยืนไม่ได้ครับ มันโดนนัดเดียวตาย เพราะฉะนั้น ดี พี เอส Top Meta เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่พิลกิมซะส่วนใหญ่ครับผม เป็นตัวละครตัวแบกเลย ซึ่งตอนหนึ่งมกราเนี่ยก็ได้มีตู้เข้าสองตู้ ซึ่งนั่นก็คือโมเดอร์เนียและสกาเลตเงาดำพิฆาตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบแล้วในช่วงตอนต้นเกม เพราะว่าใช้โมเดอร์เนียเป็นตัวยิงซึมๆ แล้วกด burst แค่สองตัวก็คือลูกพี่หมวกแดงเล่นคู่กับสกาเลตแล้วก็ไถยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ที่ผ่านด่านที่ สิบหก ได้แล้วเนี่ยคอนเทนต์ตีบอสประจำวัน ซึ่งตอนนั้นจะเป็นคอนเทนต์การฟาร์มประจำวันที่ดีที่สุดก็คือสกัดกั้น อี เอ็กซ์ นะครับผม คุณสามารถที่จะมาตีบอสระดับ อี เอ็กซ์ ได้ ซึ่งจะ drop ของตาบริษัทอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้ ไอ ดี ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตได้รวดเร็วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ตาบริษัท แล้วก็หินโมดูลซึ่งเอาไปทำเป็นอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้มีคอนเทนต์เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือสกัดกั้นผิดแผก อันนี้จะปลดด่านที่ ยี่สิบสองนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นไปไกลนิดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าจะค่อนข้างง่ายกว่าเดิมเยอะแล้ว เพราะว่าเกมมีการเพิ่มระบบของรักเข้ามาให้นะครับผม โดยเฉพาะช่วงครบรอบ สอง ปีเนี่ย Solo Raid ดันมี bug ด้วยนะครับ เขาก็เลยแจกอุปกรณ์ของรักเนี่ยมาให้ฟรีๆเลยนะครับผมก็เอาไปตั้งตัวได้พอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี รองของผมเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มอุปกรณ์ระดับสูงเนี่ยให้กับ ไอ ดี ได้นะครับผมก็เอาไปแบกผ่านด่านอะไรนู่นนั่นนี่ได้นะครับผม ทีนี้หัวใจสำคัญของสายฟรีเนี่ยก็คือตัวละคร NIKKE ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันมีตัวละครค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ คุณอาจจะเป็นจะต้องมีความรู้พอสมควรนะครับว่าคุณควรที่จะลงทุนตัวละครตัวไหนในการที่จะแบก ไอ ดี ของคุณให้เติบโตนะครับผม ซึ่งผมก็พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเป็นตอนต้นเกมคุณใช้ sup แค่ตัวเดียวครับ sup ที่ดีที่สุดนั่นก็คือยายลิเตอร์ครับ เพราะว่าอัพ skill น้อยมากๆเนี่ยผมอัพแค่ เจ็ดสี่เจ็ด นี่คือ ไอ ดี รองยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มให้กับยายเลยนะครับ แบกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม และผมก็เอาใบเนี่ยไปอัพคนอื่นหมดเลยนะครับผม ลองลงมาตอนนั้นก็จะเป็นนากะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือจะมีตัวที่ best in slot มากกว่านากะแล้วก็คือคลาวแต่ว่านากะไปเล่นคู่คลาวได้นะ แต่ว่าคุณก็จะเป็นจะต้องรู้ว่าตัวอะไรอัพแล้วมันค่อนข้างคุ้มนะครับผม เรื่องทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับเกม NIKKE เพราะว่าคุณจะเป็นที่จะต้องใช้อย่างชาญฉลาดนะครับผม อ่ะเพื่อนๆดูนะ อย่างแม้ของผมเนี่ย สี่สี่สี่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมรี skill ทีหนึ่งอ่ะ มันจะได้ใบธรรมดา แปดสิบแปด กับใบ burst สี่สิบสี่ ใบนะครับ ซึ่งถ้าคุณมาดูในแพ็คที่คุณจำเป็นจะต้องซื้อเนี่ย คุณดูครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม คุณได้ใบธรรมดา หนึ่งร้อย ใบ burst แค่ ห้าสิบ นี่คืออัพตัวละครได้แค่ สี่สี่สี่ เท่านั้นนะครับผม ก็คือ skill หนึ่ง สอง เลเวลสี่ burst skill เลเวลสี่ คุณจ่าย สามร้อยห้าสิบ เลยนะ นั่นเป็นเหตุผลว่าคุณจำเป็นที่จะต้องอัพให้ถูกตัวละครครับผมเพื่อให้ ไอ ดีของคุณเติบโต ซึ่งเกมในปัจจุบันตอนนี้เขาแจกอลิสไหมคุณฟรีก็จริง แต่ว่าเท่าที่ผมดู ไอ ดี ผู้เล่นหลายคนใหม่ๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ย หลายคนค่อนข้างติดกับดักอลิส tier เอส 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 นะครับ ซึ่งถามว่าจริงไหมจริงครับผม แต่อลิสเป็นตัวหิวของเยอะมาก ต้นเกมคือคุณเล่นไม่ได้หนำซ้ำอลิสยังเป็นตัวละครที่ใช้ฝีมือในการเล่นก็คือ Quick Scope ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นอลิสไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วคุณเอาใบ skill ไปจมกับอลิสเนี่ย ไอ ดี คุณจะไม่มีตัวแบกครับผม ซึ่งสิ่งที่คุณควรจะต้องทำเลยสำหรับผู้เล่นโดยพื้นฐานผมจะนับว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่แล้วกันนะ skill play อาจจะยังไม่สูง ผมแนะนำว่าให้เล่นตัวที่เล่นง่ายๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีซินเดอเรลล่าครับผม และในปัจจุบันตอนนี้เกมมันก็แจกตัวละครตัว meta ให้ด้วยนะครับผมอลิสเนี่ยแจกหนึ่งตัวในกิจกรรม Day by Day นะ ส่วนลิเตอร์กับนากะเนี่ยคุณเปิดตู้ฟ้า สองร้อย roll เนี่ยคุณเลือกลิเตอร์หนึ่งตัวได้ คุณเลือกนากะหนึ่งตัวได้ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือคุณเอาไปทำดาวเพื่อปลดกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับผม ซึ่ง wishlist เนี่ยผมก็เคยทำไว้ให้แล้วนะครับผมว่าวิธีการเลือกเนี่ยคือเลือกยังไงให้ปลดกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ และหลังกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ คุณควรจะเลือกตัวไหน คุณก็ไปดูข้อมูลในช่องกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะยาวมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ คุณหาตัวแบกของ ไอ ดี คุณให้เจอครับ และ ไอ ดี คุณจะไหลได้ยาวๆนะครับผม ทีนี้มาพูดถึง Union Raid กันบ้าง Union Raid เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมพูดเลยว่าค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า Union Raid เนี่ยจะทำให้คิวของ ไอ ดี ของคุณเนี่ยมีเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็น ไอ ดี บ้านเล็กเนี่ยใส่ใจขนาดนั้นไหมคำตอบคือคุณหา Union ที่จบบอสระดับ สิบ ครบทุกตัวได้ก็พอแล้วนะครับ คุณจะได้ชิปมาจำนวนหนึ่งแล้วคุณก็สามารถอัพคิวยืนหยัดก็คือคิว reload ไวกับคิวประการก็คือคิวสิบแถมสามเลเวลเจ็ดได้ แค่นี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วสำหรับ ไอ ดี สายฟรี ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้แบบว่าคิดจะเป็น competitive จ๋าอะไรขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณใช้แค่ สอง คิวก็เพียงพอแล้วถ้าไม่นับเรื่อง พี วี พี ด้วยนะ คอนเทนต์NIKKE ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ไปแล้วครับ แล้วคุณก็เล่นประจำวันซึมๆได้ ดองตั๋ว roll กาชาได้ แล้วก็อ่านเนื้อเรื่องชิวๆได้นะครับผม ทุกวันนี้ ไอ ดี รองของผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ผงแก่นแท้เลยครับ ดองไว้ หกพัน กว่ากล่องนะครับผม ส่วนถ้าใครมีแผนที่จะแบบว่าอยากท้าทายตัวเองเล่นคอนเทนต์ end game ที่เป็นคอนเทนต์สมัครใจเล่นทรัพยากรได้น้อยมาก นั่นก็คือ solo raid แล้วเนี่ยก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่แล้วล่ะว่าผู้เล่นสายฟรีแต่ละคนหรือว่าเติมน้อยแต่ละคนเนี่ยจะชอบคอนเทนต์นี้ไหม แต่ผมบอกเลยว่านี่คือคอนเทนต์ที่ท้าทายที่สุดในเกม NIKKE แล้วล่ะ แต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเล่นนะ ถ้าคุณดูของรางวัลเนี่ยแค่คุณจบเจ็บได้เนี่ยคุณได้ benefit ทุกอย่างครบสำหรับ solo raid แล้วเพราะว่า ของรักมันอยู่ในการจบบอสขั้นที่เจ็ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคิ้วหรือว่าอุปกรณ์ตีบวก ของรักทีนี้เนี่ยถ้าคุณมาดูเพชรเนี่ยต้องบอกเลยว่า solo raid ให้เพชรได้ระยำตำบอลมากๆถ้าคุณได้กรอบสามเนี่ยก็คือกรอบที่สูงที่สุดสวยที่สุดหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าเป็นกรอบที่หลายๆคนอยากได้ สามเปอร์เซ็นต์ คุณได้เพชรแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เองครับคุณเป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟเวอร์คุณได้ หกพัน ครับผมสิ่งที่คนเขาเล่นกันมันคือความสนุกครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบ challenge คุณค่อยมาเล่นคอนเทนต์ end game แต่ถ้าคุณเป็นสาย chill เนี่ยคุณแค่อ่านเนื้อเรื่องก็คุ้มแล้วครับผมเพราะฉะนั้นสายฟรีเล่นได้ครับและฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผมถ้าสมมุติว่ามีความรู้มีฝีมือคุณก็สามารถจบ solo raid สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ไอ ดี ของผมจบ solo raid สามเปอร์เซ็นต์ มาได้ห้าซีซั่นแล้วนะครับผมแต่ว่าคุณก็จะเป็นที่จะต้องปั้นตัวละครที่เป็นสาย solo raid ซะส่วนใหญ่นะครับผมสุดท้ายนี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆสายฟรีว่าขอให้สนุกกับเกม NIKKE นะครับผมแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นใจอะไรตรงไหนก็สามารถไปถามได้ใน Discord โจดันโจนะมีเพื่อนๆตอบให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ต้องมาถามในเพจนะครับผมไม่ได้ตอบเพจตลอดเวลานะครับผมหรือไม่ก็ค้นหาข้อมูลในช่องก็ได้นะครับผมส่วนใหญ่จะทำข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าตัวละครตัวไหนตัวใหม่เข้ามาก็ดูรีวิวก่อนอย่าเพิ่งมือเติบแล้วก็ไปกดกาชานะครับผมถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ตัวที่คุ้มค่านะแต่ถ้าคุณเป็นสายอวยตัวละครแล้วคุณผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบมาได้แล้วคุณจะเล่นท่าไหนก็เล่นครับผมอันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าคุณจะชอบเล่นคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมหวังว่าจะมีความสุขกับการเล่น NIKKE นะครับทุกๆคนแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นสายฟรีได้นะครับผมถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กับโจดันโจด้วยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ